จริงๆจริงๆแฟนอะก็ไปดูอีกหลายยี่ห้อใจเขาก็อาจจะชอบฟอร์ดชอบอะไรเงี้ยเรื่องของ
ค่ะ
maintenance เรื่องอะไรเงี้ยที่มันระยะยาว
ค่ะ
ค่ะแต่บังเอิญว่าวันนั้นเนี่ยมาดูที่มิตซูก่อน
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบว่า
<laughs>
ประทับใจพูดตรงว่าพี่อ้อให้ข้อมูลดีนะคะให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็ในส่วนของตัวรถเองเนี่ยก็สวยนะคะเป็นรถที่ดูลักษณะเป็นรถครอบครัวเนาะแล้วก็
ค่ะ
option ด้านในครบ
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าเรามี
มีน้องๆ
มีเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็มีทั้งจอหน้าจอกลางอะไรเงี้ยแล้วก็เคยเคยได้ใช้บริการรถ Mitsubishi ปาเจโร่แล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเรื่องของช่วงล่างก็ให้ความปลอดภัยดีเรื่องของการเข้าโค้งหรือว่าที่นั่งของผู้โดยสารอะไรเงี้ยค่ะทุกๆตอนเนี่ยเอ่อมีวิสัยทัศน์ในการมองเห็นด้านหน้าได้ชัดเจน
อืมก็คือง่ายๆว่าคุ้มค่า
ใช่ใช่
ที่จะเลือกใช้รถรุ่นนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่กำลังชมคลิปอ้ออยู่นะคะ วันนี้อ้อก็อยู่โชว์รูมอีกแล้วค่ะ โชว์รูมมิตซูเซควอญ่าสาขารามอินทรานะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะอ้อก็มารีวิวรถคันนี้ค่ะ ที่จะรอส่งมอบวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ รุ่นนี้เป็นรถรุ่น Pajero Elite Edition นะคะ สีดำราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ส่วนถ้าเป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจะเพิ่ม สองหมื่น บาทนะคะ เพราะว่าเป็นสีขาวมุกแล้วก็เป็นหลังคาดำแก้วจากโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในแพ็กเกจของอ้อนะคะ ว่าอ้อมีให้อะไรกับลูกค้ากันบ้างค่ะ เริ่มต้นมาที่ตัวนี้ก่อนเลยค่ะ อันนี้อ้อบอกก่อนว่าโลโก้ Pajerosport ตัวนี้นะคะ จะมาจากโรงงานให้อยู่แล้วค่ะ กระจังหน้าดำรุ่น Elite ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ มาให้จากโรงงานนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ เอ่อ Dynamic Shield นะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าหนวดตัว C ซ้ายขวาตัวนี้อ้อไปแรปมาให้นะคะ เพื่อให้มันเข้ากัน ลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบดุๆ ก็นี่เลยค่ะ ดุๆจัดไปนะคะ พร้อมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตนะคะ ชายหน้าของตัว Sport Rider M พร้อมไฟ Daylight นะคะ ก็จะมีกันชนหน้าก็จะมีขีบแดงๆ หรือลูกค้าไม่ชอบขีบแดงๆ แบบนี้นะคะ ก็บอกอ้อได้อ้อมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ กระเถิบมาด้านบนตรงนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ คมแล้วดุแล้วดำแล้วยังไม่พอต้องเพิ่มครอบไฟตัดหมอกเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ครอบไฟหน้าค่ะ ค่ะ เยียบมาที่ด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อดำเงานะคะ อันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจของอ้อค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ รุ่นเอ่อ Elite Edition เนี่ยค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้ออัลลอยสีดำเงาแบบนี้นะคะ ขอบ สิบแปด ให้จากโรงงานค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ ฟิล์ม อันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ฟิล์มเซรามิกอ้อรับประกันที่ สิบ ปีค่ะ ด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ รถเดิมๆของเขาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม อ้อก็ไป wrap นะคะ เป็นสีดำให้เข้ากันค่ะ มาด้านนี้ค่ะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือเปิด ครอบมือจับนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เลยชุดใหญ่นะคะ ก็จะต้องมีกาบข้างเพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ อ่า อันนี้มีกันสาดให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะมีโลโก้เล็กๆสีแดงแบบนี้นะคะ สีดำตัดแดงสวยงามอย่างลงตัวค่ะ มีขีดนิดๆนะคะ ค่ะ ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายค่ะ ค่ะ แล้วก็มาที่ด้านนี้นะคะ ตัวนี้ปกติอ้อจะ wrap ให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าลูกค้าก็ up level ได้นะคะ ก็เป็นเพิ่มแบบมีคิ้วครอบฝาท้ายแบบมีไฟเบรกให้ค่ะ ค่ะ ต่อมาด้านล่างนะคะ เป็นชุดชายหลังนะคะของ Sport Rider M รุ่นนี้เป็นรุ่นทรงท่อกลมค่ะ ก็จะมีทรงท่อกลมท่อเหลี่ยมหรือไม่มีท่อ อันนี้ก็ลูกค้าแจ้งอ้อได้นะคะ ว่าอยากได้ทรงสเกิร์ตแบบไหนค่ะ พามาดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ด้านในของรุ่นนี้นะคะ เบาะภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาล ซึ่งแตกต่างกันกับรุ่น Pajero จี ที Plus หรือ จี ที Premium เบาะสีน้ำตาลตัวนี้จะเป็นเบาะโคเล่มูนาเล่นะคะ ซึ่งกันความร้อนค่ะ เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยจะสามารถปรับไฟฟ้าได้คู่หน้าค่ะ มีจอหน้าให้นะคะ แล้วก็มีตัว Wireless Charge นะคะ ซึ่งรองรับโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นใหม่ๆ ในส่วนของรุ่นที่รองรับแท่นชาร์จได้ ไม่ว่าจะเป็น Samsung Oppo Huawei หรือ Apple นะคะ ก็สามารถชาร์จกับรถได้เลย เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮนะคะ แล้วก็มีกล้องมาจากโรงงานให้ด้วยค่ะ กล้องบันทึกภาพหน้ารถค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หน้าจอเขานะคะ หน้าจอเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ามองไม่เห็นนี่ค่ะ หน้าจอของรุ่นรุ่น Elite นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้ถึงประมาณ สาม รูปแบบด้วยกันค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็ส่วนในแพ็กเกจนะคะที่อ้อให้ลูกค้าก็จะเป็นชุดแต่งแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ยังจะมีเป็นดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้อให้เรทเป็นตารางดอกเบี้ยพิเศษให้ทั้งหมดนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะดาวอยู่ที่ประมาณ สองแสน นิดๆนะคะแล้วก็ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น เศษๆอะค่ะในสำหรับรุ่นนี้นะคะรุ่น Pajero Elite Edition ลูกค้าไม่ว่าจะทำงานเป็นในส่วนของพนักงานหรือว่าค้าขายหรือเจ้าของธุรกิจใดๆอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านไม่ยากนะคะอ้อมีคำแนะนำปรึกษากันได้นะคะแล้วก็ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดอ้อส่งให้ทุกจังหวัดนะคะลูกค้าแค่โทรเข้ามาแล้วก็บอกอ้อว่าอยู่จังหวัดอะไรอ้อมีเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ส่งให้ถึงบ้านนะคะแล้วก็ทราบผลก็ไม่นานค่ะประมาณสามวันทำการอ้อก็ไปส่งรถให้เลยวันนี้ก็ขอบคุณนะคะลูกค้าทุกท่านที่ฟังคลิปอ้อจนจบถ้าลูกค้าสนใจนะคะก็โทรหาอ้อลองสอบถามข้อมูลกันดูก่อนได้นะคะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรลองทักมาคุยกันดูก่อนได้ค่ะวันนี้อ้อขอตัว ไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าว่าอ้อมีปล่อยรถรุ่นไหนแต่งยังไงนะคะสวัสดีค่ะ เตะแล้วเอาเท้าออกมาเลยค่ะเตะตรงมุมแล้วเอาเท้าออกมาเลยค่ะ มันจะอยู่ตรงมุมค่ะ อย่าอย่ากวาด คุณปาค่ะคุณปาอย่ากวาดคุณปาทำแบบนี้ปึ๊บ ตรงมุมนอกอะค่ะใช่ อ่าได้แล้วค่ะ แล้วก็ลองปิดดูนะคะลองปิดดูทำแบบที่อ้อบอกเมื่อกี้นี้ค่ะอ่าได้แล้ว <laughs> ง่ายไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ อ่าเอายังคะ